ค่ะ
กับ พระอาจารย์หมอเขียวดร.จวิทย์กาจนค่ะเคารพอย่างยิ่ง กับครูรู้ทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อชดาวรรณเกษมสุขค่ะ เรียนวิชาราม7 ปีนะคะหลักสูตรเพิ่งเข้ามาเป็นปีนี้ปีที่2เนี่ยค่ะคืออยากถามเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ว่า เพื่อนเขาเป็นมะเร็งเต้านมแล้วคราวนี้มันลามไปกระดูกนะคะ แล้วคราวนี้ อยาก จะได้สูตรอาหารคือเราก็แนะนำว่า มีฟักทองกับ ใบชายาใช่ไหมคะมันจะเป็นฤทธิ์ร้อนใช่ไหมคะ คืออยากได้แบบถ้าสูตรเย็นที่เราจะปั่นให้เขาทานเพื่อจะได้ลดความร้อนในตัวมันต้องมีสูตรไหนมั่ง ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้บท สภา บททบทวนธรรมนะคะอยากเป็นเสียงนี่พอจะมีไหมคะเพราะว่าหนังสือนี้เขาจะอ่านยากหน่อยว่าตั้งแต่ท่อนคอลงมาเขานิ่งเลยค่ะมันเจ็บปวดมากเหลือแต่แขนที่ว่ากระดูกได้ก็เลยว่าอยากจะเปิดให้เขาฟังในการที่ว่าธรรมะของอาจารย์นะคะ เพราะเพื่อนเขาเป็นมากแล้วค่ะ แล้วทุกวันนี้หนูก็ปั่นย่านางใส่ใบเตยแล้วก็ ตำลึงหรืออะไรของฟิตเย็นเพื่อจะให้เขาผสมใส่น้ำเพื่อดื่มลดความร้อนในตัวนะคะ ก็เลยอยากให้เขาฟังธรรมะอาจารย์เยอะๆกับการที่ว่าวางร่างวางขันนะคะจะได้ไม่ทรมานนะคะเพื่อน
ค่ะ
เพราะหน่อยก็เพิ่งเข้ามาปีหนึ่งแต่ว่าก็เรียนรู้ยังไม่ได้เยอะก็เลยอยากถามครูรุและอาจารย์ทุกท่านนะคะเพื่อ แชร์ให้หน่อยได้รู้แล้วหน่อยก็จะส่งไปให้เพื่อนทางไลน์ให้เขาอยู่นะคะ ก็เลยขอความอนุเคราะห์จากครูทุกท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ว่า
ค่ะก่อนอื่นก็ขออนุโมทนากับคุณชลิดานะคะที่ว่าได้เอาภาระในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ได้เห็นถึงประโยชน์ที่เพื่อนจะได้ประโยชน์จากการใช้หลักการแพทย์วิถีธรรมนะคะตอนนี้นะคะเราขอเรียนเชิญพี่น้องจิตอาสาที่จะร่วมนะคะแสดงความคิดเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องท่านใดนะคะยกมือนะคะจะให้กำลังใจแล้วก็วิธีการดูแลรักษาแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนของคุณชลิดานะคะวิธีการ
ค่ะ ค่ะ
แชร์ประสบการณ์ตามที่ท่านได้ปฏิบัติมานะคะ แต่ว่าส่วนของท่านมี2ส่วนนะคะส่วนหนึ่งก็คือว่าสื่อใช่ไหมคะที่ต้องการนำไปเปิดให้นะคะคุณชลิดาเข้าไปใน
ใช่
YouTube นะคะเข้าไปใน YouTube แล้วก็
ใช่ค่ะ
search ว่า บททบทวนธรรมหมอเขียวนะคะแล้วก็จะขึ้นที่ ให้คุณชลิดาได้ เปิดให้เพื่อนฟังนะคะ ตอนนี้ดร.เฉงน่าจะกำลังส่งเข้ามาในลิงก์ซูมถ้าอยู่ในลิงก์ซูมนี้แล้วคุณชลิดาสามารถที่จะ
อืมค่ะ
Copy แล้วก็ส่งทางไลน์ให้เพื่อนได้ถูกต้องไหมคะ
มันจะเป็นคำอ่านเลยใช่ไหมคะคือแบบ
เป็นเสียงพูดค่ะเป็นเสียง
ตอน โอ้ใช่ค่ะอยากได้ตรงนั้นนะคะค่ะเพราะเพื่อนเขาพูดได้น้อยมากพูดมากแล้วเขาเหนื่อยนะคะ
ค่ะ ให้เพื่อนฟังค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เปิดให้เพื่อนฟังค่ะ
อยากได้อย่างนั้นนะคะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้หน่อยก็อยากมา
แล้วเรื่องของอาหาร
ค่ะอาหาร
ค่ะในเรื่องของอาหารนี่คือต้องถามว่า คุณหน่อยเป็นคนดูแลเพื่อนเองใช่ไหมคะหรือว่า
อ๋อไม่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่ะ
จะชวนคนที่ดูแลผู้ป่วยค่ะเรียนรู้จาก
หน่อยส่งไป
YouTube หมอเขียวทีวีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
search เข้าไปใน Google นะคะหรือ Facebook ก็ได้นะคะว่าอาหารหมอเขียวนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะก็จะเจอเมนูอาหารเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ชวนฟังประสบการณ์นะคะ ผู้ป่วยมะเร็งที่แชร์ประสบการณ์ในหมอเขียวทีวีค่ะ
ค่ะ
ด้วยการพิมพ์เข้าไปนะคะว่า มะเร็งหมอเขียวนะคะเข้าไปใน YouTube นะคะแล้วก็จะเจอตัวอย่างเคสผู้ป่วยที่เป็นจิตอาสาและก็ผู้ป่วยที่มาเข้าค่ายแชร์ประสบการณ์ซึ่งเพื่อนคุณหน่อยสามารถที่จะเปิดฟังได้คนดูแลก็เปิดฟังได้นะคะแนวทางการปฏิบัติตามนั้นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ หน่อยก็ส่งไปให้เขาดูว่าอย่างนี้แล้วคราวนี้หน่อยก็อยากศึกษาเพิ่มมีอะไรได้เพิ่มหน่อยก็ส่งไปให้เพื่อนเพื่อจะได้นั่นขึ้นหน่อยไม่ต้องว่าไม่ต้องไปไม่อย่าไปกลัวโรคอย่าไปกลัวตายอย่าไปเรื่องผลอย่าไปกังวลหน่อยก็บอกครั้งนั้นตายก็เสมอกันอยู่ก็ทำความดีต่อ เขาก็เขาก็รับฟังแล้วใจก็เริ่มฮึดสู้ขึ้นมา
ค่ะ ดีค่ะ
ถึงเขาบอกว่า ถ้า กายมันป่วยช่างมันแต่ใจอย่าป่วยหน่อยก็ป่วยเหมือนกัน
อนุโม
หน่อยก็ป่วยเหมือนกันแต่หน่อยไม่รู้ว่ามีแรงฮึดสู้ขึ้นมาได้ไปทำนากับอาจารย์อยู่บนภูผาได้ไง200-300 ไร่อย่างนี้ว่านี่แหละใจไม่ป่วยใจหน่อยไม่ป่วยกายมันป่วยก็เรื่องธรรมดาแต่ใจอย่าป่วยต้องฮึดสู้ขึ้นมาเพราะเราต้อง ทำดีอีกเยอะกว่านี้ทำแล้วมันมีความสุขค่ะ หน่อยก็เลยว่าเพื่อนต้องฮึดสู้นะเรายังเด็กอยู่เราเพิ่งจะ50เองเราต้องอยู่ให้ถึงแบบพ่อแม่นี่70-80อย่างเงี้ยความดีเรายังทำได้น้อย
ค่ะ
ชีวิตที่เหลืออยู่อยากจะทำความดีให้มากๆมากๆเลยค่ะ คือไปอยู่เป็นลูกศิษย์อาจารย์รู้สึกก็มีความสุขค่ะ เจอหมู่มิตรดีพี่น้องรู้สึกว่าน่ารักมากแล้วก็อบอุ่นนะคะ มันเหนื่อยแต่กายแต่ทำพักเดียวแล้วพักเราก็หายแต่เราได้ความสุขเราได้ทำกับพี่น้องนะคะ มีความสุขมากค่ะ ก็เลยบอกเพื่อนว่าหายนะแล้วเราไป
ค่ะ
บำเพ็ญตนเป็นลูกศิษย์อาจารย์ดีกว่า มาเป็นหมอดูแลตัวเองแล้วเราถึงจะไปช่วยคนอื่นเขาได้เขาก็โอเคเขาก็พยักหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูก็ปลื้มใจหนูก็บอกถ้าตายก็ไม่ต้องกลัวทุกคนมันก็ต้องตายหมดแต่ว่าเพื่อนต้องใจต้องสู้เงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ว่า
เชื่อว่าเพื่อนคุณชลิดาได้รับพลังนี้ของคุณชลิดานะคะ แล้วก็ในสิ่งที่คุณชลิดากำลังทำพวกเราก็ขออนุโมทนานะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะ
ค่ะ
ชวนคุณชลิดาได้ทำก็คือว่าได้ตรวจใจของคุณชลิดาเองว่าได้มีความกังวลเป็นห่วงเพื่อนมากเกินไปไหมหรือว่าได้เร่งอะไรไหมด้วยการที่ว่าการที่พวกเราได้ ส่งพลัง ร้อนหรือว่าพลังที่เร่งเนี่ยคนไข้จะรับได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือเราเป็นผู้ดูแล เป็นผู้ชี้ทางเราเป็นผู้พาให้ท่านได้รู้จักทิศทางนี้ท่านได้ฟังธรรมอาจารย์เป็นเรื่องที่ถูกต้องท่านจะปฏิบัติได้อย่างไรก็อยู่ที่วิบากของท่านแล้วสิ่งที่เราทำได้ทำเต็มที่แล้วประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังรอพี่น้องยกมือนะคะว่าจะมาร่วม
ค่ะ
แสดงความคิดเห็นอย่างไรกับคุณชลิดานะคะแต่ในระหว่างรอนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณชลิดาได้ จะลองบอกสักหน่อยไหมคะว่า นอกจากที่คุณชลิดาได้ส่งบท ทางไลน์ไปหรือว่าได้ส่งเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารได้ทำน้ำสมุนไพรไปแล้วเนี่ยผลที่เพื่อนได้ปฏิบัติมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรก่อนและก็หลังทำนะคะ
ค่ะ ตอนใหม่ๆเขาท้อแท้มากเลยค่ะ ท้อแท้มากแล้วคราวนี้หน่อยส่งบททบทวนทำหน่อยเคยถามอาทิตย์ที่แล้วคราวนี้พี่ๆจิตอาสาบอกว่าส่งบททบทวนไปข้อ27อ่านให้มากๆนี้เขาอ่านก็เพื่อนเขาก็อ่านอยู่อ่านในสักพักนึงเขาก็เหนื่อยแต่ว่า เพื่อนเขาอ่านพี่น้องก็อ่านแล้วก็ส่งไปทางคลิปเสียงเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจเขาฮึดสู้ขึ้นมานะคะเขาฮึดสู้ขึ้นมา ฮึดสู้ขึ้นมาเขาจะสู้แล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเธอต้องสู้นะ ใจเท่านั้นเป็นหนึ่ง หายแล้วเราก็ไปทำดีต่อ ตายก็เสมอกันไปเข้าร่างใหม่ไปทำดีต่ออยู่ก็ ต้องสู้ขึ้นมา เพราะว่ากว่าจะได้มาถึงขนาดนี้น่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพ่อแม่หมดไปตั้งเยอะ แต่สิ่งที่เราต่อไปคือเรามาลดเลิก ในสิ่งที่เราทำมาแต่ปางไหนก็ไม่รู้แต่ มาชาตินี้เราเห็นแล้วความดีความชั่วเราจะทำแต่ดีชั่วไม่ทำนะคะตามที่อาจารย์บอกคือเราจะต้องมาลดเลิกกิเลส อย่างเงี้ยแล้วก็บำเพ็ญตนช่วยสังคมช่วยศาสนาตามอาจารย์พูดเราจะไปทางพุทธะเนี่ย เรามาเป็นพี่น้องกันอย่างนี้เขาก็ฮึดสู้ขึ้นมา แล้วคราวนี้ใจเขาก็เริ่มไม่กังวลแล้วค่ะ ก็เลยว่าดี
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ
ไปในทิศทางที่ดีนะคะขอให้ท่านได้มีกำลังใจถ้าเป็นไปได้ท่าน
ค่ะ
จะเข้ามาฟังเสียงพวกเราผ่านซูมก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านฟังเสียงทาง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ก็ได้แต่ว่าถ้าท่านสามารถที่จะเข้ามาร่วม
ค่ะ
พูดคุยฟังแบบเหมือนกับอารวยที่กำลังฟังพวกเราจากอเมริกานะคะซึ่งท่านก็นอนฟังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ส่งกำลังใจให้กับท่านแล้วก็ท่านได้ปฏิบัติตามเทคนิค9ข้อแล้วก็ผลจะเกิดอย่างไรเราก็พร้อมที่จะยอมรับตามนั้นนะคะพี่น้องท่านใดจะเสริมเติมตรงไหนไหมคะเชิญดร.เฉงพี่ล่าหรือว่าพี่ออนได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเฉิงส่งลิงก์บททบทวนธรรมให้นะคะ ทางช่อง
เจริญธรรมค่ะดรเฉง
เจริญธรรมค่ะพี่หน่อย
คิดถึงจังเลย
เฉิงส่งให้ เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกได้ค่ะเดี๋ยวก็เจอกันอีกค่ะ
พันจะขึ้นไปอีกค่ะจะไปทำนาต่อค่ะ
ค่ะ พอสงสัยได้ทำอย่างอื่น
โอค่ะโอเคอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะทบทวนธรรมที่ส่งให้เนี่ยค่ะเฉิงจะมี playlist ชุดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนตอนเช้าเลยอะค่ะที่แบ่งเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เพราะว่า165 ข้อมันเยอะนะคะแล้วก็ในชุด
ค่ะ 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 ค่ะ
playlist นั้นจะมีทั้งเสียงอ่านของจิตอาสา
ค่ะ
ซึ่งถ้าท่านไม่คุ้นกับอาจารย์หมอเขียวเนี่ยบางทีท่านต้องการแบบเสียงสบายๆแบบว่าฟังลื่นๆนะคะก็จะเป็นเสียงผู้หญิงดนตรี
ค่ะ
แล้วก็จะมีถ้าท่านคุ้นเคยกับอาจารย์หมอเขียวเนี่ยค่ะก็จะได้มีอีกเวอร์ชันหนึ่งเสียงทรงพลังของอาจารย์หมอเขียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะนั่นคือส่วนหนึ่งแต่อีก playlist หนึ่งเนี่ยมันเป็น playlist ขยายความ
ค่ะ
นี่จริงๆถ้าถามเฉงเนี่ยถ้าเป็นคนป่วยที่อาจจะแบบไม่ได้ฟังได้ตลอดยาวนานเนี่ยจริงๆอ่ะเฉงอยากจะให้ฟังแค่แบบอันที่มันเกี่ยวกับโรคอะค่ะ อะไรนะเทคนิคทำใจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องถ้าเรารู้ว่าเขามีความเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องความโกรธความกังวลเนี่ย
ค่ะ
เอาแค่ตรงนั้นก็พอละอีก playlist นึงเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่ประมาณ100วิดีโอในนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบ่งเป็น อันนี้อาจารย์หมอเขียวขยายบททบทวนธรรมท่านก็จะอ่านบททบทวนธรรมใช่ไหมคะแล้วท่านก็จะมีขยายว่าอย่ากังวลเนี่ยมันมีลีลาไหนแต่อันนี้ต้องไปเลือกนิดนึงค่ะ ที่ส่งให้จะมีอยู่2ชุดนะคะชุดล่างจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราให้ทั้งชุดเนี่ยบางทีท่านก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
พอฟังตอนต้นแล้วไม่เกี่ยวกับท่านท่านก็ไม่ฟังเลยนะคะเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องคัดนิดนึงก่อนนะสำหรับท่านที่แบบว่า อยู่ในภาวะช่วงนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
อยู่มันต้องเหมือนพวกเราใช่ไหมที่เวลามาเล่าอยู่ๆอาจารย์หมอเขียวก็ YouTube ลอยขึ้นมาปึ๊กแล้วก็สะดุดนะคะมันต้องประมาณนั้นนะคะอาหาอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะดร.เฉง
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ร้อยกว่าหลายร้อยหลายร้อยคลิปนี้นะคะถ้าวิบากดีร้ายของท่านบวกลบคูณหารท่านก็จะได้เจอสิ่งที่ท่านต้องการค่ะ
สาธุ ค่ะ
ตอนนี้มีพี่กุ้งใจน้อมศีลยกมือหนึ่งท่านนะคะอดีตพยาบาลจิตอาสาสวนป่านาบุญ2นะคะดร.เฉงมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ไม่
ขอบคุณมาก
ถึงไม่แน่ใจว่าจริงๆมันไม่ค่อยผู้ป่วยระยะประมาณผู้ป่วยเยอะอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้ฟังผ่าน YouTube ผ่านมือถือเท่าไหร่อะค่ะเพราะเครื่องมือถือมันร้อน นะคะมีสองอย่างก็คือเอามือถือรุ่นโบราณเพราะยังไงมันก็เป็น
ค่ะ
MP3 ได้หรือไม่ก็หาเครื่องเล่น
ค่ะ
MP3 ที่มันฟังได้นานๆนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยจริงๆมันเสียพลังกับเรื่องของความร้อนที่เยอะอะค่ะ
ค่ะ
ว่าอันนี้จริงๆเราจะให้ท่านฟังนานๆถูกไหมคะค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เจริญธรรมค่ะคุณชลิดา ค่ะชมเพลินพรหมจินดานะคะเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคือที่ฟังเนี่ยคือสนับสนุนที่น้องมั่น
จะทำ ค่ะ
พูดเต็มที่เลยนะน้องมั่นทำ ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็แต่ว่าอยากจะเสริมเพิ่มเติมตรงที่ว่า ก่อนที่เราจะให้การดูแลใครหรือว่าไป ให้คำแนะนำปรึกษาใครอะค่ะอย่างน้อยๆที่สุดใจเราให้นิ่งก่อนค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะเพิ่มเติมให้คุณชลิดาก็คือทำความผาสุกที่ตนก่อน
ค่ะ
แล้วถึงจะเราเมื่อไหร่ที่เราทำความผาสุกที่เราได้เราทำความสงบของเราได้ตัวนี้ล่ะค่ะจะเป็นพลังที่จะไปช่วยคนอื่น
ค่ะ
และ
ค่ะ
ยิ่งคุณชลิดาไม่ได้ช่วยคนไข้โดยตรงนะคะต้องไปดูแลผู้ที่ช่วยคนอะไรนะผู้ที่ดูแลผู้ป่วยอีกต่างหาก
ค่ะ
3ท่อเลยค่ะเพราะฉะนั้นแรงเหนี่ยวแรงนำตรงนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณชลิดามีความ ถ้ามีพลังนะคะ แรงเหนี่ยวตรงนี้จะช่วยสามารถช่วยคนไข้ได้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะ ให้เขามีพลังเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้อีกอย่างหนึ่งคือคนไข้เขาก็เห็นว่าเพลียมากใช่ไหมคะรับไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งร้อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งอยาก
ค่ะ
แรงเหนี่ยวตัวนี้จะไปยิ่งดึงเขาลงค่ะ
อ๋อค่ะ
นะคะพอจะเข้าใจไหมคะ
ก็เข้าใจค่ะ
เนาะ ค่ะเพราะฉะนั้นทำความผาสุกที่ตนก่อนนะคะทำให้และให้เรานิ่งแล้วก็
ค่ะ
สำหรับ ด้านวัตถุอะค่ะด้านวัตถุอะหาง่ายมากเลยค่ะเข้าไปในหมอเขียว .net หรือตามที่น้องมั่นบอกมีหมดทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารคีย์คำว่าพืชจืดสบายเนี่ยเพียบเลยค่ะแล้วอาหารของ
ค่ะ
แพทย์วิถีธรรมนะคะมีตั้งแบบปั่นแบบ สดแบบลวกแบบต้มแบบปรุงคือปรุงของแพทย์วิถีธรรมก็คือปรุงแบบ เอาเป็นว่าใช้เกลืออย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ดอกเกลืออย่างเดียวค่ะ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ เอาแบบง่ายๆนะคะถ้าจะแนะนำเรื่องอาหารนะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ คือ
ค่ะ
พืชจืดสบาย
ค่ะ
พืชก็คือใช้พืชอย่างเดียวงดผลิตภัณฑ์ งดไข่งดนมนะคะ
ค่ะ
พอจะเข้าใจเนาะแล้วก็จืดสบายก็คือปรุงให้น้อยที่สุดค่ะแล้วก็ใช้ดอกเกลือ งดพวกซีอิ๊วเต้าเจี้ยว สารปรุงแต่งปรุงรสทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กินสบายสบายนี่ถ้าสมมติท่าน ที่ป่วยไม่สามารถที่จะเคี้ยวได้ปั่นก็ได้ค่ะเนาะ
ค่ะ
ปั่นก็ได้หรือว่าทำแต่ว่าปรุงอย่าปรุงใช้ไฟแรงให้เน้นฤทธิ์เย็นเพราะ
ค่ะ
ผู้ป่วยมะเร็งจะต้องเน้นผักพืชที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะพอจะเข้าใจไหมคะเนาะทำสิแต่ที่สำคัญที่สุดค่ะอยากจะเน้นให้เราอะค่ะผู้ที่ช่วยผู้ช่วย
เข้าใจค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะน้องมันต้องเรียกว่าช่วยผู้ช่วย
เออ
นิ่งก่อนค่ะนะคะ นิ่งแล้วก็นั่นแหละค่ะคือพลังสิ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะแต่สามารถที่จะสร้างให้เป็นสิ่งที่มองเห็นได้ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องมั่นที่ให้โอกาส
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหน่อยจะรับรู้ไว้แล้วก็จะได้บอกจะได้ใจให้นิ่งขึ้นคือตรงนี้ ครูรู้บอกหน่อยก็จะปฏิบัติตาม
สาธุค่ะ
คือไม่ต้องไปกังวลกับเพื่อนมาก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะเวลามีหมดหรือยังอีก3 นาทีค่ะน้องมั่นค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่แล้ว
คือตอนนี้เราจบที่ 17.00 ถูกไหมคะ
ค่ะเหลืออีก
ขอโอกาสหนูนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าหนูอยู่ในสถานะนั้นพอดีหนูกำลังดูแลพ่อบ้านที่คาดว่าเขาจะป่วยแบบ
เวลา อืม
ที่เขาไม่ยอมรับด้วยค่ะ แล้วก็เราพาเขาทานอาหารแบบที่ พืชจืดสบายแต่ปรากฏว่า เขาฝึก คือ ไม่ถึงจุดที่จะสามารถทำแบบนั้นได้ แล้วมันทำให้เกิดความเครียด แล้วเขาก็มีความอยากที่จะทานอาหารรสแบบที่เคยทาน และแม้จะลดลงมาแต่ก็ขอมี ลูกชิ้น2ลูกได้ไหมขอวันนี้ขอมี น้ำพริกหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในจุดเนี้ยมันเป็นรายละเอียดซึ่งถ้าเราเนี่ยได้ยึดดีว่าอาหารแบบนั้นเป็นอาหารของมะเร็งจะทำให้โรคของเขายิ่งรุนแรงขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าผู้ป่วยนะคะรู้สึกเครียดมากกว่าเดิม มันทำให้ตัวหนูเนี่ยได้รู้สึกว่าเอ้าจริงๆเราอยากให้ท่านอายุยาวขึ้นแต่จริงๆท่านอาจจะรู้สึกทรมานก็ได้ คิดอยู่ในใจว่า คือท่านพูดขึ้นมานะคะว่า ถ้ามันทรมานขนาดเนี้ยเขาก็ไม่ต้องอยู่ก็ได้คือหมายถึงว่ามันต้องทำถึงขนาดเนี้ยเขาไม่สามารถจะทำได้อะถ้าจะมาบังคับกันขนาดเนี้ย ขอเข้าไปดีกว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยให้ตรวจดูจุดสมดุลระหว่างผู้ดูแล ญาติและก็ผู้ป่วยว่า ตรงสมดุลที่สุดของความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นของแต่ละคนอยู่ตรงไหนเราจะวางให้มากที่สุด สิ่งที่เราทำได้ก็คือเสนอทางดีที่สุดให้กับท่านที่เป็นผู้ป่วยเพราะท่านเป็นเจ้าของชีวิตและจิตวิญญาณท่านสามารถตัดสินใจเองได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือชี้ทางแล้วก็ปล่อยวาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านจะรับก็ได้ท่านไม่รับก็ได้ ผู้ดูแลท่านจะทำเต็มที่หรือไม่เต็มที่ก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านรับได้คือท่านรู้แล้วว่ามีศาสตร์นี้อยู่บนโลกใบนี้ แม้ท่านจะจบชีวิตไปในชาตินี้ชาติหน้าท่านก็จะกลับมาเจอพวกเราอีก สิ่งนี้ที่อาจารย์บอกว่ามันจารึกไว้ในยีนท่านมียีนของพุทธะอยู่ในจิตวิญญาณของท่านแล้วเพราะฉะนั้นพวกเราคือผู้ชี้ทางส่วนการเดินทางเป็นเรื่องของท่าน
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะค่ะน้อมรับฟังค่ะสาธุค่ะ ดีมากเลยค่ะรู้สึกว่า พี่พูดแบบดลใจมากทำว่าทำให้หน่อยนี้แบบมีความรู้มากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ารักชีวิตค่ะ รักชีวิตตรงที่ว่าเราต้องเรียนรู้อีกเยอะนะการที่มาทางพุทธาเนี่ยทำไมเราไม่เคยได้ยินพอได้ยินแล้วมันปลื้มมากค่ะโชคดีที่เกิดมา ในวาระนี้แล้วมาเจออาจารย์เนี่ยแบบโชคดีมากเลย ใจแบบมันฮึกเหิมขึ้นมาเลยค่ะ อยากไปบำเพ็ญกับอาจารย์กับพี่จิตอาสามากๆขึ้นไปอีกรู้สึกว่ามีความสุข ค่ะ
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 อยู่ที่ไหนก็บำเพ็ญได้อาจารย์บอกว่าอาจารย์เพิ่งพูดเมื่อคืนนะคะว่าเราจะยินดีในทุกหน้าที่ของเราและทุกที่ที่เราอยู่
ค่ะ ก็ว่าจะไปสวนเก้าอยู่ค่ะ ค่ะ
ยินดีค่ะอนุโมทนานะคะ ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
มีพี่น้องท่านใดจะเสริมไหมคะว่าตอนนี้เราน่าจะหมดเวลาแล้ว
ก็คง หน่อยชอบมาปิดท้ายรายการอยู่เรื่อย วันนี้หน่อยก็มาปลูกต้นกล้วยมาดูแลต้นกล้วยที่ปลูกเอาไว้นะคะมันก็โตรู้สึกว่าตั้งแต่ไปเรียนเกษตรกับอาจารย์กับพี่ทั้งว่า ทำแล้วมันมีความสุขก็เลยมาปลูกเอาไว้นะคะ มาปลูกแล้วก็มาแบ่งปันเขาเนี่ย เลยเสียสละ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะยินดีกับคุณหน่อยค่ะค่ะ